สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆ เราอยู่ที่วัดกรุงราษฎร์บำรุง มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่ตรงนี้นะครับ พี่น้องครับ บัตรเข้าชมงาน 160 บาท มีหลายหม่องหลายบ่อนให้พี่น้องเที่ยวเลยนี่ มีทั้งให้อาหารปลานะครับ มีทั้งซุ้มตรุษจีนครับ ปาด ปาด อาหมอย ฮะ ใส่บ่มื้อแลง โอ้ ใส่มื้อตรุษจีน
ก็เหมือนกับสร้างบุญในวันนี้ สร้างบุญที่วัดกรุงราษฎร์บำรุงในวันนี้นะครับ ถ้าปีนี้ท่านไม่มาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ปีต่อไปเนี่ยท่านจะมาปิดไม่ได้แล้ว โอกาสนั้นก็จะเลยไปนะครับ ดังนั้นทุกคนต้องรีบไปคว้าทำไป คุณงามความดี
บ่ไหวแล้ว
ย่างลัดไปนี่ละ บ่ต้องอ้อมไปพี่ พาพระเอกย่างไปพี่ละ
มันกับบำบัดน้ำ
เออ
แต่ว่ามัน
มีออกซิเจนให้อยู่
สระใหญ่เนาะจ้ะ
แม่น งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ มื้อนี้ วัดกรุงราษฎร์บำรุงครับ อยู่บ้านกรุง อยู่ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ขอต้อนรับครับคณะผู้
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนทองครับ มาปิดทองลูกนิมิตนะ ทำบุญนะสร้างกุศลกันนะ ทำบุญนะสร้างกุศลกันนะครับ นะ นานทีนะจะมีกันสักครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้หาปิดตรงนี้นะ หาได้นะ ปิดทองลูกนิมิตนะ ไม่ได้จัดบ่อยๆ นะ ไม่ได้จัดบ่อยๆ นะ ในช่วงนี้มีโอกาสเดินทางมาถึงแล้วก็ต้องมานะ ทำบุญนะสร้างกุศลกันทางวัดกันก่อน
นี่แหละครับ หม่องเที่ยวอุ๋งอิ๋งแต่ละมื้อ คือหน้างานเนี่ยครับ เพราะว่าเราก็ต้องไปงานทุกมื้อนะครับ นี่คือที่เที่ยวของเขา
กระต่ายไม่ใช่เหรอคะ
กระต่าย
เพิ่นคือว่าป้อนหนูหน่อย
เออ ตก ชุดแม่คือเป็นจิกลิกดีแท้
ชุดเลย
สะพานด้วยกันนะ หรือว่าท่านจะมาทางมา
ตัวกันดอก
ลานจอดรถ
กระต่ายก็ว่า
โอ้ย อุ๋งอิ๋งระบายสีบ่ลูก ฮะ
เอาตัวนี้เหรอ
เออ
80 ตัว
ระบายสีปะ ระบายสีไหม เนี่ย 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 อุ๋งอิ๋งอยากระบายสี เนี่ย
รถไฟ
อุ๋งอิ๋งอยากระบายสี พี่หมอนจอดก่อน
อยู่ไปโลด
แม่บีอยากระบายสีบ่
อันนี้ก็
ดี
ซื้อบัตรเลย
ได้ ลองได้ ลองฟรี ลองฟรี
แต่มีความสงสารทีมงานกองผ้าป่าลอยฟ้าเท่านั้นเอง ตอนนี้ทีมงาน
อันนี้ไม่หน่อย
ก็ที่พอใจแล้ว
หนังกระติกอะ
นะครับ แต่ไปกระทบกับกองผ้าป่า
ไม่หน่อยขนาดนั้นนี่นะ พ่อนนท์รอดมาได้ไงวันรถแห่ไม่โดนหนังกระติกแม่หน่อย พ่อนนท์คือรอดมาได้
เอา
มีบอกว่าหลาปวดหัวซื้อ
เออ แม่น คันบ่ได้ลาบ่ปวดหัวนะ
พี่หมอนอะไรถือก้อนหมูอะ พ่อปิดเกม
พี่หมอนบ่ได้ไป
เออ พ่อปิดเกมได้ยินเสียงผู้เดียวเลย
พี่หมอนไปไหน พี่หมอนอิงไปไหน
ยิงบ่เป็น
ต้องแม่หน่อย แม่หน่อยจังสิเก่ง
ไปหานั่งอยู่หม่อง ย่างไรขี้ฝุ่น แม่น
โอ้ ตลาดแบบยิ่งใหญ่มากเลยจ้ะ
แม่น มีทุกอย่างเลย
มาเที่ยวกันหลายๆ จ้า
ทำไมจะต้อง
จ้า อู้ ชุดเด็กน้อยเบบี
ห้าดอกความหมายถึงอะไร
อลิสเนาะ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเวลาเรามา
อลิสใหญ่ไก่ โอ้ ดีทางในมีอยู่
เพราะว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาปิดทอง ไม่กล้าที่จะไปเอาเรื่องอื่นมา เมื่อสักครู่นี้
ไปไหน เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เพราะว่าเป็นความเฉลียวฉลาดของคนโบราณที่จะชี้นำคนให้ไปได้ถูกทาง
นี่ผู้งามเลย โอ้ อยู่ในกล่องเลย ผู้ลุยเลย อ่ะ
กระเป๋าของหลาน
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับ
ถ่ายรูปกับร้านหน่อยค่ะ
โอ้ ร้านค้าร้านขายอย่างหลายเลยครับ แม่บีเพิ่มพลังแล้ว หมดพลังเยอะเหรอ นี่ยังอ่ะ บ่
ผู้หญิงคนนั้นน่ะอาจารย์ ผู้บ่าวน้อย บ่เบิ่งอีก
นี่ชีสแบบ
กินบ่ได้เลย ฮ้อน
แซ่บ
กินบ่ได้ มันฮ้อน เลือกอันที่มันฮ้อน
แน่ แน่
ชีสแบบยืดเลยอ่ะ
ได้ครับ
ไปเลย อ๋อ นี่ไง นี่ไง ผู้ว่าเจ้าสู้อยู่เลยเนี่ย ผู้ว่าเจ้าสู้อยู่
สวัสดีครับ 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 มาได้ใส่กันครับนี่
อยู่แถวนี้แหละครับ
อ๋อ สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่บี
ไป ไปถ่ายไป ไปขอดิ ขอถ่ายอยู่ใช่ไหม ครับ ถ่ายรูป เราไปไหม
มาแล้วติเนี่ย มาแล้วติเนี่ย โอ้ ได้กินบักพร้าวฟรีพร้อมอ่ะ โอ้ มาแล้วบัดนี้
แรงเดือดร้อนเด้อ ข้าว
ยิงหมานแล้ว
มาโน่นเลยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
เนี่ย จะไปส่ง
โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องครับ นี่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ